สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนตุลาคม 2568 ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องมาทำการอัปเดตพอร์ตของผมนะครับ ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ซึ่ง ในเดือนนี้ก็เกิดอะไรหลายอย่างเนาะกับตลาดหุ้นของเรานะครับ จากการที่ตลาดหุ้นขึ้นไปยืนเหนือ 1,300 จุดได้นะครับ ซึ่งก็ดูแล้วมันก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับ ตรง 1,300 จุดเนาะ ก็มีแรงเทขายออกมานะครับ จากปัจจัยหลายๆอย่างนะที่เข้ามากระทบนะครับ รวมไปถึงในส่วนของราคาทองคำที่ทะยานทะลุแบบแนวต้านสำคัญต่างๆไปแล้ว ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปตอนนั้นนะครับ ว่า ราคาทองคำเนี่ยมันมีการ sideway แบบค่อนข้างนานมาเป็นการ sideway เพื่อสะสมกำลังนะครับ ก็นานเหมือนกันเนาะก่อนที่มันจะ take off ขึ้นมานะครับ ซึ่งการที่มันสะสมนานๆเนี่ย มันมักจะเวลาขึ้นไปเนี่ยก็มักจะขึ้นไปแบบ แรงแล้วก็นานนะครับ ถ้าสะสมน้อยมันก็ขึ้นเบาขึ้นแป๊บเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของราคาทองคำเนาะ โอเค เรากลับมาที่ตลาดหุ้นไทยของเรานะครับ ปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับดัชนีเซ็ตก็ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็ปิดอยู่ที่บริเวณประมาณ 1,274.61 จุดนะครับ ก็ติดลบประมาณ 16.85 จุดนะครับ หรือว่าประมาณ 1.3% นะ เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านั้นนะครับ สำหรับในส่วนของมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เราก็จะยังคงเห็นว่านะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ก็ยังคงเป็นนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะ หรือว่ารายย่อย ที่ซื้อสุทธิสะสมเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 1,974 ล้านบาทนะครับ ซื้อคนเดียวเลย ส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่ม ก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 7,120 ล้านบาทนะครับ Blogger นะครับ ขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 3,181 ล้านบาท แล้วก็สถาบันนะครับ ขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 673 ล้านบาท โดยที่มูลค่าซื้อขายสุทธิสะสมรวมทั้งปี 68 นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เราก็จะเห็นว่านักทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ ก็ซื้อสุทธิสะสมรวมทั้งหมดประมาณ 130,722 ล้านบาทนะครับ โดยที่เหลือก็เป็นฝั่งที่ขายออกมาทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะ ที่ขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 3,357 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ Blogger นะครับขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 28,662 ล้านบาท ส่วนสถาบันนะครับก็ขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 6,503 ล้านบาท อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าดัชนีเซ็ตก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือ 1,300 จุดได้นะครับ แบบแข็งแกร่ง แต่เมื่อเรามาดูในภาพของทางกราฟเทคนิคเนาะในส่วนของดัชนีเซ็ตนะครับ ในกราฟรายวันเราก็จะเห็นว่าตอนนี้คือดัชนีเซ็ตก็สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 วันได้ ถ้าณตอนนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าก็เริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเห็นความแข็งแกร่งแล้วเพราะว่ามีการ เป็นการย่ำไปย่ำมานะครับ ก็คล้ายๆถ้าพูดถึงก็คือเป็นการ ตั้งฐานของมันอยู่นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะตั้งฐานได้อย่างแข็งแกร่งแล้ว ก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะไปต่อได้นะครับ ในมุมมองของ กราฟรายวันนะครับ ที่สำคัญตอนนี้คืออย่าหลุดตรงบริเวณ 1,240 จุดนะครับ ตรงบริเวณนั้นคืออย่าหลุดเลย นะ ก็คือถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ยอาจจะต้องมานั่งเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโดยปัจจัยของ ภายในประเทศแล้วก็ภายนอกประเทศที่มันมีผลต่อตลาดหุ้นเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังแบบคลุมเครืออยู่เนาะทั้งระหว่างประเทศของเราด้วยนะครับ ของคุณทรัมป์ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลต่อราคาทองคำอย่างที่เราเห็นนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมไปเจอใน Facebook นะครับเขามีการแบบเหมือนโพสต์เป็นมีมเนาะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาเขาจะเทรดทองคำเทรดอะไรกันเนี่ยเขาจะดูกราฟ ทุกวันนี้ต้องไปดูทวิตเตอร์นะครับทวิตเตอร์ของ คุณทรัมป์นะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ตลกอยู่พอสมควรเนาะ เมื่อเรามาดูภาพรวมในกราฟเทคนิค ของดัชนีเซ็ตนะครับในภาพของกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะพบว่านะครับในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ยังคงเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมานะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 75 นะครับในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งดูจากลักษณะนี้มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับดัชนีเซ็ตอาจจะมีการย่อพักฐานเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปพักไกลหรือเปล่า นะครับในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ ส่วนมุมมองของกราฟรายเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นขาลงเช่นเดิมนะครับ แต่ก็เป็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมา แต่ว่าก็มีภาพที่ดีขึ้นนะครับ การ rebound ครั้งนี้มันมีโอกาสที่อาจจะมีการเด้งขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 ในกราฟรายเดือนได้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้าดูจากมุมมองในกราฟรายเดือน เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วผมมองว่าในภาพของระยะสั้นเนี่ยก็คือในกราฟรายวันเนี่ย ก็เราก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะไปต่อได้ในภาพของระยะสั้น แต่ว่าระยะกลางระยะยาวอาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ จากหลายๆปัจจัย อะไรประมาณนี้ แต่โดยภาพรวมแล้วเท่าที่ผมดูนะครับ การที่ภาพรวมของระยะสั้นมันดีขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลดีไปที่ระยะกลางระยะยาวได้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ มาดูกันที่ค่าเงินบาทในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ประมาณ 32 บาท 33 บาทต่อดอลลาร์ ก็จะเห็นภาพของการ อ่อนค่าลงมาบ้างแล้วนะครับ มีโอกาสที่หลังจากนี้ ก็อาจจะ อ่อนค่าลงมาถึงประมาณสัก 33 บาท 34 บาทได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประมาณนี้ก็อาจจะแสดงให้เห็นถึงภาพของการกลับมาของ US ดอลลาร์หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็โดนโจมตีไป สักระยะหนึ่งเหมือนกันเนาะ หลายๆอย่างนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คือบางทีในเรื่องของค่าเงินบาทที่มันมีการอ่อนค่าแข็งค่าเนี่ย มันก็มีผลต่อตลาดหุ้นไทยเหมือนกัน ก็อาจจะต้องดูตรงนั้นประกอบนะครับ ต่อมามาดูราคาทองคำกันบ้างนะครับ ถ้าดูจากกราฟตรงนี้จะเห็นเลยว่าราคาทองคำก็ทะยานขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับ หลังจากที่เขามีการ สะสมกำลังไปอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ตรงแถวประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ 3,000 ไปถึง 3,300 นะครับ ก่อนที่จะ ทะลุแนวต้านขึ้นมาแล้วก็ทะยานขึ้นมาเรื่อยๆนะ ปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับราคาประมาณ 4,250 ดอลลาร์นะครับ ต่อออนนะ ซึ่งถ้าดูราคาซื้อขายทองคำของประเทศไทยของเราเนาะ ถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับ ตีเป็นทองคำแท่งแล้วกันเนาะ รับซื้ออยู่ที่ประมาณ 65,900 บาทนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนาะ แล้วก็ขายออกไปเนี่ยก็คือ 66,000 บาท ก็อยู่ประมาณนี้ โอ้โห ราคาทองคำแบบ แพงมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟที่ผมดูนะครับ กราฟราคาทองคำเนาะ มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกด้วยนะ เผลอๆเรามีโอกาสจะเห็น ราคาทองคำเฉียดเฉียดแสนบาทต่อ1บาทเนาะ หมายถึงว่า 100,000 บาทเนี่ย ซื้อ1บาทอะไรประมาณนี้ มีโอกาสจะได้เห็นด้วยนะ ภายในปี2ปีนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับ ในมุมมองของผมนะ ซึ่งก็เป็นเพียงแค่มุมมองหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามา ต่อกันที่การอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนตุลาคม 2568 ของผมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ผมก็มีการ เติมเงินเข้ามาจำนวน 2,900 บาทนะครับ ในส่วนของ 900 บาทเนี่ยก็คือ เป็นในส่วนของเงินปันผลที่ผมได้รับจากหุ้น PTT นะครับ ซึ่งก็มีการจ่ายเงินออกมาเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็คือวันที่ผมซื้อหุ้นนั่นแหละนะครับ พอเงินเข้าปุ๊บก็เติมเข้าแล้วก็ซื้อเลยนะครับ ก็ผมก็มีการ ซื้อหุ้นเข้ามาตามนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นหุ้น BTS นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน 140 หน่วย ราคาที่ซื้อเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่2บาท86 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ หุ้นตัวต่อมาหุ้น CPO ซื้อเข้ามาจำนวน 8 หน่วย ราคาที่ซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ 47บาท50 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น LPH ซื้อเข้ามาจำนวน 100 หน่วย ราคาที่ซื้อเฉลี่ยนะครับอยู่ที่3บาท84 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT ซื้อเข้ามาจำนวน 37 หน่วย ราคาที่ซื้อเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 11บาท40 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น PTT นะครับซื้อเข้ามาจำนวน 43 หน่วย ราคาที่ซื้อเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 30บาท50 สตางค์ต่อหุ้น จะเห็นได้ว่าในรอบนี้ผมก็มีการซื้อหุ้น PTT ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าปันผลที่เข้ามาในรอบนี้เป็นของหุ้น PTT ทั้งหมดเลยนะ ก็เลยนำปันผลเหล่านั้นมาซื้อหุ้น PTT นั่นเองนะครับ ตามแผนที่ผมมีการปรับเปลี่ยนในช่วงน่าจะประมาณต้นปีนี้นะครับ ที่ผมมีการพูดให้ฟังอยู่นะครับ ก็ทำให้ได้หุ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมพอร์ตของผมกันบ้างนะครับ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผมมีหุ้น BTS อยู่ที่จำนวน 4,625 หน่วย ราคาต้นทุนเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ7บาท34 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ตอนนี้ก็ต่ำเตี้ยเลียดินมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2บาท82 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่ง BTS ของผมตอนนี้ก็ติดลบเกินครึ่งแล้วนะครับ ติดลบอยู่ที่ประมาณ 61.58% โอ้ ก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวขึ้นมาเลยนะ ถ้าดูจากกราฟดูจากอะไรหลายๆอย่าง ตอนนั้นตอนที่แบบผลประกอบการของเขาออกมาเริ่มดีขึ้นก็รู้สึกชื่นใจแล้ว แต่ต่อมาอีกไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมา กลับมาเป็นอีกแล้ว ก็คือขาดทุนอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ มันก็เกินที่จะ ตอนแรกว่าจะขายทิ้งนะ แต่ว่าแบบ มันแค่เงินไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้ก็เลยปล่อยๆไปนะครับ ตัวต่อมานะ หุ้น CPO นะครับ ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 580 หน่วยนะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 60บาท42 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ 47บาท25 สตางค์ต่อหุ้น CPO ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 21.8% นะครับ ก็ติดลบค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ สำหรับหุ้น CPO นะครับ หุ้น LPH ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 3,231 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 4 บาท 59 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3 บาท 82 สตางค์ต่อหุ้นLPH นะครับก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 16.74% มาต่อกันที่หุ้น PT นะครับ ปัจจุบันก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 4,860 หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 7 บาท 68 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 11 บาท 30 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT นะครับก็บวกอยู่ที่ประมาณ 47.09% นะครับ ก็จะเห็นว่า หุ้น PT ในพอร์ตของผมนะครับก็เริ่มบวกลดลงแล้วนะครับ ช่วงนี้ถ้าไปดูในกราฟเนี่ยมันจะเป็นจังหวะของการ sideway นะ ยังไม่หลุดตรงเส้น MA 200 วัน ก็ยังมีโอกาสที่ถ้ามันสะสมขนาดนี้มีโอกาสที่จะไปต่อได้แบบค่อนข้างไกลเหมือนกัน แบบคล้ายๆราคาทองคำเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดตรงเส้น MA 200 วันแล้วลงไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมานะ เพราะว่าผลประกอบการที่ผ่านมาของไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ไตรมาสที่แล้วออกมาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แต่ว่าเขามีส่วนดีก็คือเขามีการจ่ายปันผลออกมาในรอบปีนี้ค่อนข้างเยอะ มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์หนึ่งนะที่ส่งผลทำให้ราคาของหุ้น PT อ่ะมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างที่เราเห็น แต่ว่าหลังจากนี้ไปคือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ อย่างหุ้น PTT ปัจจุบันก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 1,027 หน่วย ราคาต้นทุนเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 35 บาท 28 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ 30 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ปัจจุบันหุ้น PTT ของผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 14.26% นะครับ ซึ่งก็ยังคงติดลบค่อนข้างสม่ำเสมอของเขานะ ก็ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแนวโน้มของ ราคาหุ้น PTT เนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเลย หลังจากที่ประกาศจ่ายปันผลออกมาเนี่ย ราคาหุ้นก็หลุดตรงบริเวณเส้น MA 200 วันลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะลงไปได้ต่ออีกนะ ก็คาดหวังว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอย่าลงไปต่อเลย อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาน่าจะดีนะครับ โอเค โดยภาพรวมแล้วพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 11.83% ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมานะครับ จากตอนนู้นที่เริ่มเห็นบวกแล้วนะ แล้วก็ติดลบเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2% กว่าๆอะไรเงี้ย ตอนนี้คือขึ้นมาติดลบเกิน 10% อีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็เป็นอะไรที่แบบมันก็ปกติของผมนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะ ถ้าเอาตรงในส่วนของติดลบเนี่ย ไปหักลบกับปันผลที่ผมได้รับมาตลอดเนี่ย ก็ยังถือว่ายังเจ๊ากันอยู่นะครับ ถ้าเอามาดูอย่างนี้นะ ก็ยังถือว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ขาดทุนนั่นเองนะครับ ปัจจุบันต้นทุนรวมของผมนะครับ ก็อยู่ที่ 17,389 บาทนะครับ ก็คิดเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทที่ผมมีการเติมเงินเข้ามาทุกๆเดือนเนี่ยนะตอนนี้ก็คือ 136,000 บาท ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของปันผลที่ผมได้รับ และผมก็มีการเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างราคานะที่ผมมีการขายหุ้นออกไปในช่วงแรก ก็นำมาคิดตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ได้ต้นทุนรวมประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังติดลบอยู่นะ ประมาณ 11% นะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้น แล้วก็ การอัปเดตภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือนของผมนะครับ ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ ก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดอยากจะเข้ามา DCA นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลัง DCA อยู่ เป็นยังไงบ้างลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเนาะสำหรับผมเนี่ยผมเริ่ม DCA เข้ามาเนี่ยตอนนี้ปีที่ 6 แล้วนะครับ คือจะจบปีที่ 6 แล้ว คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งเอาไว้ว่าจะทำแค่ 5 ปี แต่พอทำมาได้ 3 ปีแล้วมันเริ่มเห็นผลที่แบบว่าเฮ้ย5 ปีไม่น่าจะพอ ก็เลยขอเพิ่มระยะปีขึ้นมาเป็น 10 ปีดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นภาพที่แบบเป็นบวกชัดเจนนะในส่วนของการ DCA อาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นตลาดแบบช่วงขาลงด้วยนะครับ มันก็ส่งผลทำให้ภาพรวมพอร์ตออกมาไม่ได้สวยมากนะครับ ก็ต้องดูกันว่าหลังจากที่ ภาพรวมตลาดมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยพอร์ตของผมมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยในข้อความแบบส่วนตัวผมนะ ผ่านทางแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ คลิกเข้าไปติดตามได้ แล้วก็เข้าไปพูดคุย ขอคำปรึกษาแนะนำอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ทั่วไปเนาะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ